สวัสดีค่ะ PEERADA Piddon ค่ะ โปรพี ก็วันนี้ก็ตีมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้มีอะไร ตีมาเรื่อยๆจริงๆ ไม่คิดว่าจะเป็นลบลึกขนาดนี้ วันนี้ก็วันนี้พัตต์พัตต์ดีมาก <laughs> ไม่คิดว่าจะพัตต์ดีขนาดนี้ค่ะ ตกใจเหมือนกัน วันนี้ธงปักยากอยู่ <laughs> มีสามพัตต์ มีพลาดเหล็กพลาดหลุมเดียวก็สามพัตต์เลย เป็นแมตช์แรกที่แข่งในไทยปีนี้ด้วย ใช่ ของไทย แอล พี จี เอ นะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้กลับมาเล่นในสนามในกรุงเทพด้วย <laughs> ใช่ ก็เล่นตามปกติค่ะ สบาย <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว ไม่ไม่ได้ตั้งอะไรเลย ก็เล่นปกติเลย เพราะว่าก่อนก่อนหน้าที่จะมาแข่งสองสามวันบาดเจ็บที่หลังหลังยอก <laughs> ค่ะ ก็เลยค่อยๆตีไป ก็ฝากด้วยนะคะ ปีหน้าจะไปเล่น Symetra Tour ค่ะ แต่ว่าไม่เต็มปี ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ มาดูกันเยอะๆ <laughs> ใช่ ถึงจะเข้ามาดูไม่ได้ก็ดูผ่านไลฟ์ก็ได้ค่ะ